สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะเนาะแล้วคนที่ถามว่ามันยายธนาธรเจ้าเศร้าเฮ็ดอ้อยเราบอกคือเห็นแต่เจ้าลงคลิปเขาจังสิค่ะพี่น้องว่ามันยายธนาธรเอาแต่คลิปเขาลงซะส่วนหลายเนาะค่ะเนาะก็ยังเฮ็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องก็ขายซุมื้อละค่ะขายท่อนพันธุ์อ้อยซุมื้อไปส่งเคอรี่ซุมื้อค่ะเพียงแต่บ่ได้เอามาอัพลงให้เบิ่งซื่อๆกับพี่น้อง คือแบบว่าอันเฮาลงไปหลายคลิปอะนะช่วงนี้มันเขาเฮาก็ลงเขาเนาะค่ะเนาะช่วงลงหน้าปังเฮาก็เอาเน้นแต่หน้าปังเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าอ้อยนี่ก็ยังขายยังเฮ็ดยังปลูกอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะพี่น้องอ้อยอยู่ข้างหลังนี่ก็ปลูกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปนำเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ้ะอันผู้ใด เกี่ยวเขาแล้วเอาเขาออกกลับมาซื้อท่อนพันธุ์อ้อยกับแม่ยายธนาธรไปปลูกได้เด้อค่ะเด้อแม่ยายธนาธรขายอยู่ท่อนละห้าบาทค่ะท่อนหนึงก็มีสองตาลางท่อนขันมันป่องที่ก็เป็นสามตาเด้อค่ะเด้อค่ะสิไปพาพี่น้องเอาคลิปเอาภาพต่างๆมาให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อแม่ยายธนาธรเฮ็ดอีหยังแน่เด้อค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืมค่ะผู้น้องอย่าปล่อยให้ขี้ดินว่างเปล่าค่ะมาเอาอ้อยคั้นน้ำไปปลูกสร้างอาชีพได้เด้อค่ะเด้อคือแม่ยายธนาธรกับพี่น้องว่าไปเบิ่งเลยค่ะว่าแต่ละมื้อแม่ยายธนาธรเฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องแต่ละมื้อเฮาก็สิ สับอ้อยจังซี่ค่ะพี่น้องส่ง ส่งท่อนพันธุ์อ้อยให้ลูกค้าเนาะค่ะลางคนก็ทักมาทางไลน์ลางคนก็ทักโทรมาเนาะค่ะเนาะคือส่งทุกมื้อค่ะแม่ยายธนาธรบ่ได้เอาลงให้เบิ่งซื่อๆบ่แม่นว่าเงียบหายเด้อค่ะเด้อก็ยังขายท่อนพันธุ์ทุกมื้อค่ะแม่นบ่ ลังลีโอก็ใส่ได้บ่เกินสิบกิโลค่ะเด้อค่ะเด้อเคอรี่ควบคุมน้ำหนักค่ะเห็นบ่พี่น้อง เพื่อชีวิตซุมื้อกิจวัตรประจำวันก็อยู่นำ ยามมื้อเช้าก็สับอ้อยส่งนี่ค่ะเนาะพี่น้อง ช่วงบ่ายช่วงหยังเฮาจังได้ไปย่างตื่นเช้ามาลางมื้อก็ไปลงทุ่งนาไปเลาะเบิ่งข้าวนาปังสวยมากก็มาสับอ้อยแล้วก็ เนี่ยค่ะพี่น้องเฮาก็ไปส่งทางเคอรี่เนาะค่ะเนาะ เอาไปส่งทางเคอรี่ค่ำมาพี่ล่ะค่ะยามแลงจังไปตัดอ้อยมาไว้ ถ้าแพ็คในมื้อต่อไปคันอันลูกค้าสั่งมาเฮาจังได้ตัดเด้ค่ะคันเฮาจะบ่ตัดอ้อยไว้ เพราะว่าเฮาเฮาก็มีสวนซึ่งเฮาทยอยปลูกแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะแม่ค่ะแต่บ่ได้ถ่ายป่าใหญ่ให้เบิ่งเพราะว่าป่าอ้อยแม่ใหญ่ธนาธรอยู่ซุแก่ค่ะพี่น้องอยู่ซุแก่อยู่ซุหม้องลางหม้องก็บ่ได้เอามาถ่ายลงให้เบิ่งอีหลี นี่ค่ะก็สิส่งทางเคอรี่จั่งซี้ซุมื้อเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าบ่ได้ส่งแม่ใหญ่ธนาธรส่งซุมื้อค่ะพี่น้อง ลางเที่ยก็มีลูกค้ามาเอาฮอด บ้านก็มีค่ะพี่น้องเนี่ยลางหม้องลางคนเพิ่นก็เอามารับหลายอยู่ค่ะบ่ได้ถ่ายไว้ซื่อๆค่ะพี่น้องเพิ่นก็มารับฮอดสวนเพิ่นวางพิกัดไว้ไร่อ้อยธนาธรจั่งซี้เพิ่นมาถือเพิ่นก็มาเอาฮอดบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปเลาะทงเลาะทายจังซี่ค่ะพี่น้องแต่ละมื้อก็ไปเบิ่งเขาหน้าปังเนาะค่ะเขาอีเตียแดงเฮาหว่านเขาหน้าปังกำลังสิเกิดช่วงนี้ก็ประมาณสิบมื้อค่ะพี่น้องอันนี้สิบมื้อ กำลังเขียวชันท่อนจักหน่อยแหละค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เลยก็คือ แต่ละมื้อมันก็มีเวียกเฮ็ดน่ะแหมค่ะพี่น้องเฮาหาอาชีพเฮ็ดอยู่กับบ้านเฮามีความสุขนะคะเห็นบ่บ่ายมาเฮาก็มาดูแลอ้อยลูกค้าสั่งมาหลายเฮาก็ตัดไว้จังซี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยคั้นน้ำเนาะค่ะเนาะปานนี้จังซี่ก็มาสูบน้ำใส่ค่ะพี่น้องนี่อันนี้คือต่อสองเด้อค่ะเด้อนี่เฮาตัดแม่มันไปขายท่อนพันธุ์แหละค่ะพี่น้องเนี่ยตัดแม่เขาบัดนี้ลูกเขากำลังแตกค่ะพี่น้อง แตกดีค่ะต่อสองนี่เนี่ย ต่อสองงามเนาะค่ะเนาะ กลับมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องว่าแต่ละมื้อมียายธนาธรเปลี่ยนคือบ่เอาเรื่องอ้อยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามเกษตรมือทำไรธนาธรเป็นกำลังแรงใจให้มียายธนาธรเกษตรกรบ้านเฮาคนอุดรนี่ค่ะพิกัดอำเภอเพ็ญอุดรธานีค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ